ลงให้ก่อนนะ
<laughs>
อ่ะแหวกให้พี่ญาญ่านิดนึงโอเค โอเคเอา
เอามองกล้อง
โบกไม้โบกมือ วิดีโอนะครับวิดีโอ
เย้ พร้อมไหมคะทุกคนพร้อมค่ะ
เอาขึงขังหน่อย
หนึ่งสองสาม
เย้
พี่ญาญ่าน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
ได้ไหมฮะ
จะเป็นลมปะเนี่ย
ใครจะเป็นลมไหม
โอเคขอภาพนิ่งบ้างนะ
ไม่หรอกเนาะ
น้องผู้หญิงใส่แว่นเข้ามาโอเคเชียร์จ้า
ก่อนไหม
เอาหนึ่งสองสาม
จะได้ไม่เดี๋ยวมันจะ
หนึ่งสองสาม
เย้
ย่า ย่า กล้องอยู่นี่กล้องนี้
หลังดำเหรอคะสมมติว่า
สมมติว่า
มันยังถือต้นข้าวอยู่เลยอ่ะไม่เป็นไรเนาะโอเคค่ะ
ย่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยแค่แบบ
แล้วเราก็ไลฟ์ไปนะแล้วเบียร์ก็นี่อยู่ในนั้นทุกคนในนี้ก็
ต้องเรียนรู้ว่าอธิบายที่เขาบอกว่า
โอเคโอเคได้ค่ะ
ไปที่เขาอธิบาย
ได้ได้
ยืนหน้าไม่
ค่ะตอนนี้นะคะ
เดี๋ยว
เราอยู่ที่นาแล้วนะคะแล้ว ยาจะบอกวิธีที่จะต้องดำนานะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวขอทางนิดนึงครับ
คือเราต้องแบบว่าหยิบออกมาสัก 4-5 ต้นนะคะแล้วก็ จุ่มลงให้ครึ่งแม่โป้ง แล้วก็ต้องห่าง 25 เซนแล้วก็ตอนที่ดำนานะคะเราไม่ได้เดินตรงเราต้องเดินถอยหลัง ใช่ต้องดูค่ะว่าจะมีใครล้มไหม
ก่อนหน้านี้เคยทำมาบ้างไหม
เคยแต่ไม่เคยแบบว่าจิ้มวิธีนี้ค่ะเคยแต่โรยเฉยๆครั้งนี้เป็นครั้งแรก
วันนี้เป็นไงบ้างให้มันทำลุยขนาดนี้
ลุยมากสุดยอดมากดีค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ น่าทึ่งดีค่ะ แต่ละครั้งที่คนเขาต้องดำนานะคะมันใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นตอนที่ทานข้าวทานให้แบบว่า ให้ประหยัดนะคะไม่ใช่ตักมาเยอะแล้วก็กินไม่หมดเพราะว่ากว่าจะดำได้มันใช้เวลานานมากค่ะ
ให้ประหยัด เหมือนมันให้กินน้อยๆไงไม่รู้ เดี๋ยวขอถ่ายกับผู้บริหารนิดนึงเด็กๆลงมาอยู่ข้างล่างให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวอยู่ด้วยกันเลยอยู่ข้างล่างไงอยู่ของคนโอเคจะได้เห็นเด็กด้วย
โอ้โหเดี๋ยวไปเสียดาย
เชิญครับ โอเค เดี๋ยวขอผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่ง โอเค โอเคครับเด็กๆคิดกันหน่อย พอแล้วพอแล้วโอเคได้แล้ว น้องคนยืนน้
ทำเป็น
องคนนี้สูงอะยืนอยู่ข้างอาจารย์แล้วคุณครูสอนหน่อยโอเค โอเคมองกล้องมา อะไรเอ่ย อ๋อ
ไหนปูไหนอ่ะ
ปล่อยมันไปก่อนก็ได้ครับ
ไหนปูอ่ะอุ้ยเย้ปูนาขาเกเปล่า
โอเคนะ หนึ่งมองกล้องมาทุกคนหนึ่งสองสาม อีกเริ่มนะครับหนึ่งเดี๋ยวนะพี่มองไม่เห็นเลย หนึ่งสองสาม
อ่ะ
วิดีโอนะครับ
วิดีโอคือเฮฮาได้ค่ะภาพเคลื่อนไหว
หายแล้วเหรอคะ
เอายืนยืน ต้องแค่รอต้องแค่รอยืนยืนมา
หนึ่งสองสามเฮ
ร้อนไหมครับ
เดี๋ยวขอเด็กๆแป๊บนึงนะขอถ่ายผู้ใหญ่นิดนึง
อ่า
ขอบคุณครับ
เห็นปูด้วยอะเก่งมาก
ใช่
โอเคเดี๋ยวขอสี่ท่านนิดนึงหันกลับมาชิดกันนิด
พี่ผู้ใหญ่ชิดๆกันไหม
แล้วพี่เจ๊กอะไรเนี่ย
นึง ดันหมวกขึ้นนิดนึงได้ไหมครับดันหมวกขึ้นนิดนึงโอเค
หลบแดดกลัวเป็นลม
กลัวชนเด็กตกน้ำ
ไหนปู
โอเคใกล้กันนิดนึงนะครับ
ไหนปู <laughs> ไม่ได้ไรยะยะ
หนึ่งสองสาม อีกทีนะฮะ ยืนต้นกล้ามาใกล้ๆผมนิดนึงโอเค นี่ขอลงต่ำนิดนึงครับโอเค หนึ่งสองสาม ชิดนิดหน่อย ด้วยครับ
เลย
จับได้หรอ
ได้กล้ามมันไม่ใหญ่
น่ากลัวพี่มันหนีเป้า
ไม่กล้ามมันไม่ใหญ่เลย แต่ยาย่าถือเลย
โอเค
ถือเหรอ เอาลงเลยนะครับเตรียมตัว เอาเตรียมตัวครับอ้าวค่อยๆทยอยลงครับ เด็กๆเบาๆนะเด็กๆ
กรีดการ ไปที่เราไปก่อนไหมไปทีละกรุ๊ป ไปทีละกรุ๊ปเนาะ เราไปก่อนนะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีพื้นที่หนูอาจจะต้องไปยืน
เราบังไหมเราบัง
หยุยมากอ่ะใช่มันหยุยอ่ะ
หยุยมากค่ะหนูขนาดหนูใส่บูทมันยังหยุยเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้แย่งจิ้มทีเดียวแล้วเราออกกันละ
ระวังโทรศัพท์ร่วงนะเว้ย นู่นให้ครูเขา อ๋อ คุณครูคะ
คุณครูทำไงต่อคะ
เอาไงอ่ะ
เอาไงดีอะชีวิตเรา
อ่าสิ
คือหนูใส่บูทนะคะหนูเลยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
เอาเริ่มแล้วเหรอ ยืนในพื้นที่ของตัวเองนะครับ
กระดานนะคะเรียงหน้ากระดานนะคะ
ใช่ไหมคะพี่ยืนได้ไหมอ่ะ พี่ลองหันหน้าไหม พี่หันหน้าได้ไหม
มันได้อย่างนี้เจอคัน
จับก้าซ้ายมือนะคะ
มันต้องดำหน้ากระดานนะลูกชิดกันไม่ได้นะคะ
เป็นแนว
ไม่ซ้อนนะคะ
ไม่ซ้อนกันนะคะอย่าเบียดกันนะคะเดี๋ยวล้มนะคะ
หนูก็เชื่อว่าต้องมีคนล้มแน่ค่ะ ของ
พี่นี่แหละจะล้ม
ไม่ล้มพี่เดี๋ยวหนูช่วยจับ
เอาจับก้าย่าง จับก้าซ้ายมือ
แล้ว
ก็ปักเลยนะคะ
ประมาณ3-4
ประมาณ
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องจิ้มลงลึกนะคะ
ก็มือกดลง
ค่ะ
ห่างประมาณ20
ก็ ถอยไปเรื่อยๆนะคะ
ประมาณ20 เซน
เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวออกมาแล้ว
ปล่อยเลยค่ะดำแล้วก็ปล่อยเลย
ระวังลมนะคะ
ดำหลายต้นก็ได้นะคะเรียงกันนะคะ
ทำไมของหนูมันไม่อยู่ด้วยกัน
น้ำมันอยู่ใกล้ๆ
ขอมองกล้องหน่อยขอมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง
ไปได้เลยยากต้องการ
ไม่ได้เขาทำไม่ได้
เหมือนเรากำอย่างนั้นนะคะแล้วก็เอานิ้วโป้งจิ้มลง พอนิ้วสัมผัสดินก็ปล่อย วางนะคะ เอาลงอีกลึกกว่านี้ค่ะนิดนึงก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปในน้ำหน่อยเดี๋ยวขอ
เราไลฟ์เสร็จก่อน
เดี๋ยวของหวานเข้ามากิน เดี๋ยวขึ้นมาใกล้ๆน้อง โอเค เดี๋ยวก่อนปักมองกล้องก่อนนะครับแล้วค่อยหนึ่งสองสามแล้วค่อยปัก เอานะพร้อมยังเอาหนึ่งสองสาม
อย่างนั้นละค่ะเวลานั้นกระแทกอย่างเงี้ยนิดนึง
เอาอีกทีไหมฮะ ขออีกทีนึงเดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วก็ปักพร้อมกันนะครับ อ้าว เอาเด็กๆด้วยมองกล้องมาดูก่อน พร้อมกันฮะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวขอท่อนนิ่งด้วยเอาถือก่อน พอกลมแล้วมันมองไม่เห็นของเรามันบัง เอามาอยู่ข้างหน้าเลยไหมโอเคเอามือหากล้องไปง่ายโอเค โอเค หนึ่งสองสาม ไปรูปนะครับ